ตอนนี้เป็นเวลา
สองทุ่ม
สามสิบสี่เคาน์เตอร์จะเปิดเช็คอินตอนสองทุ่มห้าสิบห้านะคะ
สามสิบสี่
รออีกสักประมาณ
ยี่สิบนาที
โอเคยี่สิบนาที กำลังจะเช็คอินแล้ว แถวยาวมาก
อยู่ในแถว
เราจะมาแจกตั๋วนะคะว่าเราจะได้นั่งด้วยกันไหม เอกนารีเขียนสาได้นั่ง สามสิบแปด เค ณัฐฐา สามสิบเอ็ดเอ
สามสิบเอ
อันนี้เราจะได้วันที่ สิบสี่ บี ห่างกันมาก Bye guys
เจอกันที่นู่นนะ
ตอนนี้เราเช็คอินเสร็จแล้ว หลังจากผิดหวังกับที่นั่ง เคยนั่งแค่แบบว่าที่ random ที่นั่งเลยคือมีแค่ของแบบ แอร์เอเชีย ก็เลยไม่คิดว่าอันนี้จะ random อินเทอร์เน็ตคือไหม อันนี้ก็บัตร ตอนนี้เราก็กดตั๋วมาแล้วนะคะ แล้วก็จะขึ้นรถบัสไปที่ชินจูกุเพื่อไปฝากกระเป๋าก่อน เพราะว่าที่พักเช็คอินได้สี่โมง อากาศตอนนี้ร้อน
ไม่นะ เพราะอย่างเงี้ยกำลังโอเคเลยไทยตอนหนาว
ฮะ มึงบ้าป่ะประเทศไทยตอนหนาว
ชอบมากดีค่ะจะอยู่ทั้งวัน
คนขี้ร้อนกับคนขี้หนาวมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ ได้นั่งกับใครนะ
ทันอีกแล้ว สัมภาระ
สัมภาระ
นี่คือไปที่พักเรา ไปที่
เมื่อไหร่เราจะถึงชิบูย่าสักทีอะ
ไม่มีวันนั้นหรือเปล่า
เรานั่งรถกันอย่างมาราธอนมาก นั่งเครื่องหกชั่วโมง นั่งรถอีกสองชั่วโมง จนตอนนี้ก็ยังไม่ถึงชิบูย่า ตอนแรก plan ว่าเดี๋ยวจะมาถึงชิบูย่าตอนตอนเที่ยง แต่ว่าตอนนี้บ่ายโมงแล้วยังไม่ถึงชิบูย่าเลย กูยังไม่เห็นเลยถนนห้าแยกชิบูย่าอยู่ตรงไหนเป็นยังไง ในที่สุดเราก็ ฝากกระเป๋าเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ ห้าแยกชิบูย่านะคะ เราก็จะไปทำคอนเทนต์ ตื้อดื้อดื้อแดดอย่างนี้หรอ
สวยๆแสงสวยๆ เดี๋ยวเขาก็หลบเราเองปิ่น รถมึงอันนี้ไม่ใช่
ตอนนี้เราข้ามแยกที่ห้าแยกชิบูย่าประมาณอันนี้รอบที่เกือบสิบ ดีนะมาแค่สามคนมันก็เลยแยกเป็นสองฝั่งได้ถ้าถ้ามาสี่ก็ไม่รู้จะจับยังไงเหมือนกัน ตอนนี้เรากำลังไปหาราเมงกินกันนะคะเดินผ่านประมาณห้าร้านแล้ว มากินราเมงที่ญี่ปุ่นครั้งแรกในชีวิต ใช่ไหมคะ
อืม
เราจะมาลองชิมราเมงจากใจคนไม่กินเค็มกันนะ ฮะ ทำไมมัน มัน
ฮะปิ่นเอามาจากไหนอ่ะ
เต็มระบบอ่ะ
หนูอยากปรุง
อืม
อย่าเพิ่งปรุง
เค็มจริงๆทุกคน
กินหมดคือคนเก่ง
กินไงหมดวะ เค็มมาก คินจิโชสองหกศูนย์คินจิโช โต๊ะเนี่ย
ยังไม่ถ่ายพรุ่งนี้อ่ะเอง
ตอนนี้เรามาถึงที่สถานีคินจิ คินจิโชคินชิโจตอนนี้เรากำลังจะเข้าที่พักเพื่อไปเช็คอินนะคะแต่ว่าเราพักแบบ Airbnb ก็เลยไม่มีระบบเช็คอินเหมือนแบบโรงแรมก็คือเราไปเอากุญแจในล็อกเกอร์เองอะไรแบบนี้ถ้าถามว่าอาหารญี่ปุ่นเค็มไหมเรากินน้ำในร้านนะกินในร้านไปห้าแก้วน้ำเปล่าแล้วก็ ออกมานอกนอกร้านกินกินไปอีกคนละขวดถ้าถามว่าเค็มไหมก็ไตใหม่ใกล้ฉันอันนี้คำนี้ใช้ได้จริง ในห้องนะคะนี่มีเครื่องซักผ้า มีการต้มน้ำมีแก้วมีผ้าห่มมีเตารีดด้วย มีไมโครเวฟนะคะแล้วก็ตู้เย็น มีอ่างล้าง หน้าโอเคอ่างล้างจานนี่จะเป็น ห้องอาบน้ำนะคะแล้วก็อันนั้นจะเป็นห้องส้วม นี่ค่ะแล้วก็จะเป็น เตียงเธอแสดงวิธีการเดินเดินไปห้องน้ำประมาณนี้อันนี้ห้องคืนละสามพันก็จะประมาณนี้ไหนเดิน
มาช้าจัง ฮะ ยังไงนะ
เปิดฝั่งนู้นนะ
อ๋อ อ๋อยังไม่ได้ปิดอันนี้เลยด้วยซ้ำ
คือตอนนี้ฉันเหมือนมีเพื่อนเป็น จอมขมังเวทอะ ผีหลอกกูไหม ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่วิเวียนเวสต์วูดนะคะเพราะมันจะปิดภายในยี่สิบนาทีนี้แต่ยังไม่รู้ด้วยว่ามันอยู่ตรงไหนด้วย ประมาณนี้
บางที
แขนกูมีสามปล้องแล้ว ว่า ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่ฟูจิซังโดยการไปขึ้นรถบัสที่สถานีชินจูกุนะคะ ดูออฟฟิศวันนี้ อากาศช่วงเช้าของที่พักนะคะ
Suddenly, the world I used to know, I see it differently. You woke me from a dream, now here's reality. Baby, baby, you are really hurting me. 'Cause every time you tell me I
ทำไมไม่ขายผืนละร้อยว่ากูจะได้ซื้อฝากเพื่อน ตอนนี้เราทำการจองบัตรไปคาวากุจิโกะนะคะ ก็คือฟูจิเรียบร้อยแล้ว ไปรอบเที่ยงสี่สิบห้าก็กลับรอบห้าโมงห้าสิบก็คือจะมีเวลาอยู่ที่นั่นประมาณแบบ สองสาม ชั่วโมง เพราะว่าเราเราไม่ได้จองออนไลน์มาแล้วมันแบบเต็มมากๆนะคะ แล้วตอนนี้กำลังว้าวุ่นวุ่นวายกับการตามหาผ้าพันคอวิเวียนตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่าเมื่อวานอะไปถึงแล้วมันไม่มี แล้วก็ร้านอีกร้านหนึ่งก็คือปิดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เลยลองมาหาที่ห้างทาคาชิมายะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครที่จะมาซื้อผ้าพันคอวิเวียนเหมือนกันก็คือมาที่ห้างทาคาชิมายะได้ ปิดทุ่มครึ่งนะคะ ปิดทุ่มครึ่งต้องรีบมา ทุกคนกำลังเดินตามหาผ้าเช็ดหน้าอย่างขมักเขม้น เจอแล้วนี่แน่ สิ่งที่เราตามหากันตั้งแต่เมื่อวานนะ เย้ ฮะ มึงพูดอีกทีดิ ฮะ ทำไม เราเจอแล้วนะวิเวียนเวสต์วูดแต่ว่าไม่มีผ้าเช็ดหน้า แปลว่าอะไรอะ แปลว่าอะไรอะ โอเคทุกคนชั้นสี่มีวิเวียนเวสต์วูดนะคะ แต่ว่าไม่มีผ้าเช็ดหน้านะ ถ้าอยากได้ผ้าเช็ดหน้าไปที่ชั้นหนึ่งหนึ่งนะคะ เรากำลังจะไปที่ชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไปตามหาวิเวียนเวสต์วูดอีกครั้งหนึ่ง ถ้าครั้งนี้ไม่เจอก็คือใส่โปโลเลย ขออนุญาตซื้อผ้าลายเลกเก้สกาเลกเก้มาใส่เลย ถ้าเกิดไม่เจออีก
เสร็จห้ามถ่าย
ในที่สุดเราก็ได้มาแล้ววิเวียนเวสต์วูดโชว์ค่ะโชว์โชว์นี่ นี่ นูนจัดไปคนละ
สอง
อันนี้โปโลหนึ่งวิเวียนหนึ่ง อันนู้นก็วิเวียนไม่รู้กี่อัน แล้วประเด็นคือเล็งมาตั้งแต่ที่บ้านเลยว่าจะเอาลายที่เป็นหัวใจสีฟ้าส้ม คิดไว้ตลอดทางว่าคิดว่าจะซื้อสีฟ้าส้มยังไงก็จะซื้อสีฟ้าส้ม แล้วทีเนี้ยก็แบบกำลังไล่ๆดูอยู่ว่าอันไหนคือสีใหม่ๆใช่ปะมีคนเดินมาข้างหลังเปิดลิ้นชักออกมาหยิบมาทีเดียวเลยห้าหกผืนทั้งหมดนั้นก็เลยอดก็เลยได้สีดำมาแทน
ฉันยังไม่รู้ด้วยซ้ำ
กว่าที่เราจะหาช็อปวิเวียนเจอไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ สรุปก็คือห้างทาคาชิมายะ ชั้นหนึ่งอยู่ริมสุดเลยอยู่ข้างๆโลเอเว่ใช่ข้างโลเอเว่อย่างเดียวไม่มีข้างอะไร มันจะเป็นมุมเหมือนมุมอับอะก็จะเห็นรองเท้าเห็นถุงเท้าก่อนอันดับแรกอะ นั่นแหละที่นั่นแหละ พร้อมบินแล้วค่ะ ในที่สุดเราก็ถึงแล้วฟูจิ อันนี้จะเป็น Red Line จุดจอดรถจุดที่ ยี่สิบ นะคะ ก็จะคน
อันนี้คืออะไรนี่
เยอะ นิดนึงตรงนี้น่ารักมากเลยเราถ่ายแล้วเห็นตรงนี้ข้างหลังก็จะน่ารักมากเลยงั้นถ่ายให้หน่อยแล้วกัน
พ็อปเป็นพ็อป お願いします。ありがとうございます。
ありがとうございます。เก็บตังค์ทอนให้หน่อย
กินคืออะไร
お願いします。
หวานมันหวานบลูเบอร์รี่ปะ
ก็หวานนี่ก็เค็มเดี๋ยวก็เค็มเดี๋ยวก็หวานกว่าใครเขาเดี๋ยวก็เค็มกว่าใครเขาเดี๋ยวก็หวานกว่าใครเขาเกิดมาเป็นอะไรเนี่ย
ไม่ของฉันอร่อย
ชิมอีกทีนึงเผื่อไม่เชื่อรสชาติเหมือนน้ำข้นหวานอ้ายเจ็บคอเนาะ มาทำคู่กับน้ำอะ ไปอ่ะ
สวยสวยสวย พอยังพอยังพอพอได้แล้วมั้ง
แวะมากินไอติมที่ฟูจิซัง ละลายเด็ด
อืม
เปื้อนมากเด็ดอย่าหยดใส่กูนะ
sorry เดส
แล้วก็ don't take a photo เด็ดตรงนี้ No photo allowed ตอนนี้เรากลับมาที่คาวาคุจิโกะ station แล้วนะคะ แล้วเรากำลังจะเดินไปถ่ายรูปที่ลอสันแป๊บหนึ่ง ในเวลา เก้า นาที ตอนนี้เรากลับมาถึงชินจูกุแล้วนะคะจากฟูจิเป็นเวลาทุ่มครึ่ง คือตอนนี้ chaos มาก
This is so
ประชากรแบบว่า
คนเดินแบบคูณสอง
ถ้าสมมติว่าใครชอบเดินเร็วเนี่ยมาเดินที่ญี่ปุ่นได้เลย อันนี้คือข้ามได้เลยปะใครใครอยู่ไทยแล้วแบบเข้าฟิตเนสชอบเดินประมาณ ห้าจุดห้า ชั้นสามอะไรอย่างเงี้ย มาเดินที่นี่ได้เลยสบาย
โอ้ยโกใครสอนเนี่ยเขาเดินไวขนาด
เอาเขาเหรอ ไปไหน มึงรีบเกิน
ทำไงให้กลมกลืนกับคนญี่ปุ่น
เดินเร็วๆค่ะ ไม่ใช่เดินเร็ว อันนี้เดินปกติ
อันนี้ปกติ
เขาเลยนะ
อ่ะเดินเร็วอ่ะ
ไม่ได้แล้ว อยู่ญี่ปุ่นนานแล้วอาโช เอาเป็นเป็นทั้งหมด เป็นคู่
ไปก่อนนะ
ไม่ไปไหน ใช่ไหมมันจะ ญี่ปุ่นมันดูไม่เร็ว เมีย
วัด heart rate ตอนนี้ก็คือร้อยห้าสิบแล้วนะ
ซ้ายหลัง
นี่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 ความเร็วความเร็วระดับเริ่มต้น ประมาณนี้ประมาณนี้
ถ้าถ้า
ประมาณนี้
ถ้าคุณถ้าคุณเข้าไปที่รถไฟใต้ดินนะเจออย่างเงี้ยทุกคน
เออ
มึงคือมนุษย์แปลกนะถ้าเดินถ้าเดินความเร็วตรงเนี้ยเมื่อกี้คือความเร็วระดับปกติที่เขาเดินกันนะ
<laughs>
ตอนนี้เรากลับมาที่ชินจูกุอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่เราจะไปกินยากินิกุซาไกคาราโอเกะคาราโอเกะ อันนี้ตามถึงบ้านนะใครไม่เข้าคาราโอเกะนี่ตามถึงบ้านนะ เดินตามเลยเนี่ยเลนเลนกลางนี่น่ากลัวมากอย่าเผลอไปสบตานะดูดิดูดิเห็นว่าเสื้อดำมาเดินตามอ่ะ
เฮ้ย เออใช่ใช่เดิน
ญี่ปุ่นก็น่ากลัวเหมือนกันนะ อันนี้ถึงแล้วนะคะร้านที่เรากำลังจะมากินยากินิกุซาไก อันนี้ร้านลับชั้นสี่ครับ
ไปกินร้านลับสุดยอดที่ญี่ปุ่น
ตื่นเต้น
จะเค็มไหม
เราจะไปกิน
จะเค็มไหม
ถ้าปิ้งย่างแล้วยังจะเค็มอีก
เรามาดูกันว่าร้าน
พี่ไม่ให้โอกาสหนูแล้วนะคะ
ร้านลับที่ญี่ปุ่นจะเค็มไหม
ถ้าพี่กินปิ้งย่างแล้วยัง
เขา chicken Japanese recommend เหรอ
อันนี้สั่งอาหารผ่านแท็บเล็ตนะคะ อันนี้
ต้องใส่อันนี้นะ
นี่ อาหารเราในวันนี้นะคะ มีหมูมีเนื้อแล้วก็มีบิบิมบับตัวปลานิลหรือปลาทับทิมเนื่องจากเมื่อกี้ไหม้เกินไปนะคะ โอ้เตียงเลย กินอิ่มมีแรงเว้ยจะเดินลงบันไดชั้นสี่กำลังมุ่งหน้ากลับไปหาเครป มากินเครปร้านนี้นะคะ อยากได้กล้วยได้สตรอเบอรี่เอ้ยสตรอเบอรี่ก็มีแล้วอยากได้กล้วยได้โอ้อันนี้เค็มเลยอ่ะอยากได้ทั้งกล้วยอยากได้ทั้งเอ้ยหรือว่ากูเปลี่ยนเป็นเก้าเก้ามันมีวานิลาไอศครีม
เออเออเออ
กูกูได้กูกูเอาอะไรแล้วนะตอนนั้น
มึงจะเอาอะไรก่อนมึงจะเอาอะไรเนี่ย
กูเอาเปล่าเปล่า
เก้ากี่บาทพันสามร้อยสี่สิบ
อุ้ยแต่ว่าสิบสามมันน่ากินนะมึงกินสิบสามหรอขอชิมด้วยนะ
คนกี่สิบสามเออ พันสามร้อย
คุณกูเปลี่ยนเป็นสามร้อยแปดสามสิบแปดเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
สมมติสมมติว่า
I have number thirteen and
number thirteen and thirty-eight お願いします
following อุ้ยเขาต้องให้คนนี้ก่อนเปล่า Can I have uh thirteen yes and thirty-eight yes
No, you don't. พันสาม
ได้แล้ว มีชีสเค้กมีกล้วยแล้วก็มีครีม
อันนี้มีกล้วยแล้วก็มีมีไอติมช็อกโกแลตไปนั่งกันกันเถอะ
ไอติมช็อกโกแลต อยากเอาสตรอเบอรี่มากินด้วยเลย ไปไหม
ยังยังอ่ะ
ยัง เคยเห็นคลิปที่คนแบบกินอาหารแล้วถือกลับที่พักปะ
มันไม่มีเลยอ่ะไป
เราประสบปัญหานั้นแล้วค่ะ เทเลทับบี้เหรอหน้าตาแปลกๆนะ ยังรออยู่นะคะรอวันที่ฉันได้เห็น ถังขยะ
ถังขยะ
กูได้ได้ทิ้งขยะแบบถูกกฎหมายแล้วนะคะผม
เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้เหรอ
มาจากชินจูกุ ขยะชิ้นนี้มาจากชินจูกุ ได้ทิ้งขยะอย่างถูกกฎหมายแล้วนะ
<laughs>
ใครก็ว่าฉันไม่ได้แล้วฉันทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถแล้วจริงๆฉันถือมาจากชินจูกุถึงซูมิดะ
วันนี้เราอยู่เซเว่นญี่ปุ่นนะคะ เราจะมารีวิวว่าเซเว่นญี่ปุ่นมีอะไรบ้าง อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ยอะไรแบบนี้
อันนี้เตะตา อันนี้เตะตาพี่มากเลยอ่ะ
มึงเลี้ยวเข้าไปไกลมาก
<chuckles>